สวัสดีครับ วิธีการยืนยันอีเมลของ Forex4yoou นะครับผมหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับเราก็มาคลิกที่ตรง3ขีดตรงนี้นะครับผมถ้าอยู่ในโทรศัพท์นะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกที่ตรง สำหรับ partner นะครับผมตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผม ก็นะครับมานะครับ คลิกที่ตรงนะครับยืนยันอีเมลของคุณนะครับผมแตะที่ตรงส่งอีเมลนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเจอนะครับผมตรงนี้นะครับ ถ้าเราเช็คเมลดูแล้วนะครับเมลไม่ถูกต้องนะครับเราสามารถแก้ไขได้นะครับหลังจากที่แก้ไขถูกต้องแล้วเราก็นะครับเลือก รับรหัสยืนยันนะครับผมตรงนี้นะครับผมนะครับคลิกเลยนะครับจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่อีเมลของเรานะครับผมเพื่อที่จะเอานะครับตัวเลขนะครับรหัสมาใส่ตรงนี้นะครับผม มาที่อีเมลนะครับผมตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็นะครับผมให้มาเลือกตรง3ขีดนะครับผมเพราะว่าอีเมลเขาไม่ได้โชว์ที่ด้านหน้านี้นะครับผมเราก็ นะครับ มาที่3ขีดปุ๊บนะครับผมเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็จะมีนะครับจดหมายขยะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับนี่คลิกเลยนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คลิกอีกทีนึงนะครับแล้วก็เลื่อนลงข้างล่างก็จะมีรหัสนะครับผมตรงนี้นะครับ แตะค้างก็ได้นะครับแล้วก็แตะที่ตรงคัดลอกนะครับผมจากนั้นนะครับก็มานะครับแตะที่สลับหน้าจอนะครับผมเพื่อที่ จะมาหน้าใส่ รหัสเมื่อกี้นะครับที่คัดลอกมานะครับผมตรงนี้ก็แตะค้างนะครับผมแล้วก็แตะคำว่าวางนะครับผมหรือว่าถ้าเราจำได้นะครับเราก็นะครับพิมพ์ใส่ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือผมคัดลอกมาก็ จะง่ายขึ้นไวขึ้นนะครับผม จากนั้นเราก็นะครับมาแตะที่ตรงนะครับผมตรงนี้นะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนการ ยืนยันอีเมลนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับผมแล้วก็แนบเอกสารนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ